สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ ชุดสรุปล่างนะคะ ชุดสรุปล่างทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมีนะคะ แล้วก็ชุดฟันเม็ดเดียว งวดนี้ฟันเม็ดเดียววัดดวงวัดใจกันไปนะคะ งวดนี้แอดฟันล่างไปที่คู่เดียวเลยนะคะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ งวดที่ผ่านมานะคะ แอดฟันไปที่ 87 นะคะ ฟันไปที่ 87 หวยออกนะคะ หวยออก 58 นะคะ น่าเสียดายเนาะ ว้า บ่ได้จ้ะ ตายแอดแลดนะคะ เอาลองดูงวดนี้นะคะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ นี่นะคะ งวดเก่านะคะ ก็จับคู่เข้าไปนะคะ แต่ว่าแอดจับไม่ได้นะคะ จับไม่ได้ แต้มมันหลุดนะคะ ถ้าแต้มมันเข้านี่ก็จะได้อยู่ แต้มมาหลุดนะคะ เน้นไปที่ 87 นะคะ แอดก็ฟันเม็ดเดียวนี่เนาะ อ่ะ จับบ่ได้เลยจะฟันเลย จะฟัน 87 เม็ดเดียวตายแอดแลดนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ งวดนี้มันจะตามตูดไหมนะคะ งวดก่อนนี่แอดให้ 7 นะคะ งวดก่อนนี่ฟันไปที่ 7 ไม่ได้ค่ะ เสียดาย เอ้า งวดก่อนหน้านั้นแอดฟัน 8 นี่หว่า มันก็บ่เข้านะ เดี๋ยวฟันวัดวาอารามนะคะ เดี๋ยวจังสิฟันค่ะ วัดวาอารามเดี๋ยวค่อยฟันนะคะ มาดูงวดนี้นะคะ แอดสิฟันตัวใดนะคะ เดี๋ยวค่อยจังฟันชุดวัดวาอารามเนาะ เอาชุดพวกนี้ไปก่อนนะคะ ชุดล่างของเรานะคะ นี่เนาะ ก็เข้าไปหมดนะคะ ชุดล่างนะคะ 10 ล่างนี่นะคะ ให้ดูย้อนหลังนิดนึงนะคะ สูตรล่างพวกนี้นะคะ เอาอยู่หมดนะคะ พวกดับนะคะ ดับล่างนะคะ ดูสูตรล่างก่อนเนาะ นี่นะคะ เราให้ดูย้อนหลังของล่าง เฉพาะล่างอย่างเดียวนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ก็เข้ามา 23 งวดติด พวกนี้เอาอยู่หมดนะคะ มาดูงวดนี้กันเลยนะคะ ทุกคน มาดูงวดนี้กันเลย เอาสมุดเสียไปใส่แล้วค่ะ เราจะให้ดูของสูตรแอดนะคะ สูตรแอดนะคะ แล้วก็สูตรหลานนะคะ หลักสิบหน่วยล่างนะคะ ขึ้นเล่มใหม่แล้วนะคะ นี่ขึ้นเล่มใหม่แล้ว 78901 นะคะ 78901 นะคะ อันนี้เป็นสูตรแอดนะคะ เราจะมีสูตรแอด เราจะมีสูตรหลานนะคะ 10 ล้านนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ หลักสิบล้านนะคะ 10 ล่างแอดกับ 10 ล่างหลานนะคะ ปะชะดะปะทะกันนะคะ ทุกคนนะคะ 10 ล่างแอด 10 ล่างหลานนะคะ มาดูกันเลยนะคะ งวดนี้ให้ตัวไหนนะคะ เราจะเริ่มรวมทุกสูตรของสูตรล่างนะคะ ให้ FC ดูนะคะ แล้วก็จะมี 10 ล่างนะคะ มีหลักหน่วยหลักสิบล่าง หลักสิบล่างเนาะ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันทุกท่านแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดสรุปนะคะ ฟันเม็ดเดียวค่ะ วัดดวงวัดใจวัดวาอารามกันไปนะคะ เอ้ย น่าเสียดายค่ะ เดี๋ยวนะคะ ดู 10 ล่างของเรานะคะ 10 ล่างนะคะ สถิตินะคะ ดูสถิติเนาะ แปลกค่ะ งวดนี้เลขเด่นชนกันตุ่มต่ำตุ่มต่ำเลยนะคะ เอ๊ะ มันสิแม่นอยู่บ่ ลองเบิ่งเด้อจ้ะทุกคนนะคะ 78901 นะคะ 10 ล่างก็เช่นเดียวกันนะคะ พวกนี้นะคะ เป็นสถิตินะคะ มีสถิติ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ เราจะเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปตัวฟันเนาะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เข้า 24 งวดติดนะคะ 78901 นะคะ 78901 ค่ะ นี่คือเด่นล่างอย่างเดียวนะคะ 78901 ค่ะ 78901 จ้ะ วันที่ 1 นะคะ วันที่ 1 เดือน 10 นะคะ มาดูดับล่างนะคะ ดับล่างของเรายังไม่หลุดสักงวดเลยนะคะ งวดนี้ก็ถือว่าเลขสวยนะคะ งวดนี้ถือว่าเลขสวยค่ะทุกคนนะคะ เด่นดับล่างของเรานะคะ สายดับนะคะ สายดับงวดนี้นะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกัน ให้ไปที่ 2 3 4 จ้ะทุกคนนะคะ 2 3 4 นะคะ 2 3 4 2 3 3 2 3 4 4 3 4 2 2 4 นะคะ ปักหลักนะคะ ปักหลักดับล่างนะคะ ทุกคน ดับ 10 ล่าง 0 นะคะ ดับหน่วยล่าง 6 นะคะ ถือว่าเป็นแนวทางที่มีประโยชน์นะคะ หวยผู้ใดบ่เบิ่งนี่พลาดเด็ดขาดเลยเด้อ พลาดเลยเด้อจ้ะทุกคน ผู้ใดบ่เบิ่ง ดับ 0 ดับ 6 นะคะ ดับ 0 ดับ 6 0 กับ 6 นี่ดับล่างบ่อยจังเลยนะคะ นี่นะคะ ก็ดับอยู่หมดนะคะ ดับอยู่หมด แอดก็จะมีสถิติให้ดูนะคะ สถิติของล่างนะคะ เราทำล่างก่อนนะคะ เพราะว่าบนยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ทำล่างก่อนเนาะ นี่เนาะ รวมดับไปแล้วนะคะ ทุกคน รวมดับ ตัวนี้เป็นรวมดับนะคะ เหลือดับบนนะคะ แอดยังไม่ได้ทำเนาะ นี่นะคะ มาดู 10 ล่างแอดกับ 10 ล่างหลานนะคะ ตัวนี้เรารวมให้นะคะ ตัวนี้รวมให้ 10 ล่างแอดนะคะ 789012 นะคะ 10 ล่างหลานนะคะ จะมี 6 ตัวก็คือ 814703 นะคะ 814703 นะคะ 814703 ค่ะ ของสูตรหลานนะคะ ชนกันอยู่ที่ 870 นะคะ ชนกันอยู่ที่ 870 ค่ะ หวยงวดก่อนชนกันก็บ่มาเลยค่ะ งวดก่อนชนกันมันไปหลักหน่วยใช่ไหมคะ นี่งวดก่อนชนที่ 928 นะคะ 8 ดันไปหลักหน่วยนะคะ นี่เนาะ หลัก 10 นะคะ เราได้หลัก 10 มาแล้วนะคะ หลัก 10 มาแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแต้มนะคะ เป็นแต้มของสองตัวล่างนะคะ แต้มสองตัวล่างจะเป็นตัวนี้ค่ะ 789 นะคะ 0123 นะคะ ตัวนี้จะเป็นแต้มสองตัวล่างนะคะ 789 0123 นะคะ 789 0123 นี่แต้มนะคะ แอดก็รวมแต้มให้นะคะ สายแต้มนะ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ แคปเอาเด้อนะคะ ตัวนี้จะมีประโยชน์นะคะ เราจะสรุปชุดล่างให้ก่อนนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ สรุปล่างแล้วเนาะ เราสรุปล่างเสร็จแล้วนะคะ ได้ทุกตัวมาแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ มันจะเป็นตัวเด่นไหมคะทุกคน มันจะเป็นตัวเด่นหรือว่า แต่แอดคิดว่า 10 ล่างกับเด่นล่างนะคะ มันชนกัน แอดก็จะเอาสองสูตรนี้นะคะ มาจับคู่กันนะคะ ทุกคนนะคะ 10 ล่างนะคะ อันนี้แอดก็จับตามสูตรของแอดเนาะ 789 012 01 นะคะ 78901 นะคะ เด่นล่างนะคะ ก็ 78901 เช่นเดียวกันนะคะ งวดนี้จะเป็นแค่ตัวเด่นมาหรือเปล่า 78901 มีล่างแน่นอนค่ะ ตัวเด่นเราคอนเฟิร์มแล้วนะคะ มีล่างแน่นอนนะคะ เพียงแต่เราจะเน้นได้ไหมเท่านั้นละค่ะทุกคนนะคะ หรือมันจะกอดคอกันมาเองไหมนะคะ ดับหน่วยล่างเนาะ หน่วยล่างดับ 6 ถูกต้องเนาะ หน่วยล่างนะคะ ใช่ละสถิติหน่วยล่าง หน่วยล่างนะคะ ดับ 6 นะคะ 10 ล่างดับ 0 นะคะ แต้มล่าง 789 0123 นะคะ แล้วก็รวมพวกนี้ไว้ก่อนเนาะ 10 ล่างแอดนะคะ 78901 นะคะ เด่นล่างแอด 78 นะคะ 901 นะคะ โอ้ย 78 สิตามตูดบ่วะ มันมาได้อยู่บ่ 78 มันไม่เข้าแต้มนะคะ แต้มไม่ได้นะคะ จับคู่นะคะ จะได้ 77 78 79 70 71 นะคะ 87 88 89 80 81 97 98 99 90 91 นะคะ 07 08 09 00 01 นะคะ 17 18 19 10 11 นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้แอดก็ฟันล่างเม็ดเดียวไปก่อนนะคะ จะมีเพิ่มเติมอีกสองคู่ไหมนะคะ ค่อยว่ากันนะคะ ทุกคนนะคะ จะมีสองคู่นะคะ อีกสองคู่สิมีได้บ่เนาะค่ะเนาะ โอ้ แอดคือฟัน 70 ว่ะ แอดฟันไปที่ 70 นะคะ 70 เม็ดเดียวนะคะ ฟันไปที่ 70 ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ ตัดแต้มแล้วนะคะ เราก็จะเน้นไปที่ 789 นะคะ เราจะเน้นไปที่ 780 นะคะ เน้นไปที่ 780 ตัวที่ชน 10 ล่างของหลานนะคะ อ่ะ ไม่ว่าตัวไหนจะมานะคะ ไม่ใช่ว่าจะใช่ตัวไหนนะคะ เราก็จะติ๊กไว้นะคะ ตัวไหนที่เข้าอันนี้นะคะ นี่ 780 นะคะ เราจะเน้นไปที่ 780 นะคะ ทุกคนเนาะ ก็จะได้ 71 นะคะ นี่ตัวที่ติ๊กไว้นะคะ ก็จะได้ 77 78 79 70 71 นะคะ 87 88 89 80 81 97 นะคะ 90 นะคะ 07 นะคะ 08 09 07 08 09 00 01 นะคะ 171 1710 นะคะ ทุกคนนะคะ ตัดนู่นตัดนี่ตัดลงตัดดับแล้วนะคะ ก็ขอให้ตัดถูกตัวนะ ก็จะเหลือ 70 89 81 17 โอ้ เลขสูงนะคะ 71 นะคะ 80 80 90 แล้วก็ 10 นะคะ ทุกคน เด่นตัว 78 นะคะ แอดเอาหลัก 10 ที่ชนกันกับของหลานนะคะ 780 นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ แล้วก็จะมาตัด 780 นะคะ ตัวไหนที่มี 7 มี 8 มี 0 นะคะ พวกที่ติ๊กไว้นี่เป็นพวกที่เข้ารอบหมดเลยนะคะ คือตัวเด่นหมดเลยนะคะ ทุกคน ดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ อย่าไปเลือกดับเด้อ อ่ะ แอดก็ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ นี่เนาะ 70 71 89 80 นะคะ 81 นะคะ 90 17 10 นะคะ จะมีตัวรองมาไหมนะคะ ตัวรองเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ แอดฟันเม็ดเดียวไปก่อนค่ะ ฟันเม็ดเดียวนะคะ ล่างฟันเม็ดเดียว 70 ค่ะ ไผมักนำกะจัดค่ะ ไม่รู้จะมายังไงนะคะ ติดดงติดดับไผเนาะ งวดก่อนนี่เข้า 85 ล่างนะคะ เข้า 85 ล่าง เข้าตัวกลับนะคะ ตัวกลับ เดี๋ยวเขียนก่อนตัวกลับเนาะ 70 นะคะ มันจะกอดคอกันมาไหมนะคะ จะกอดคอกันมาไหม 70 เนาะ ไปได้บ่เนาะ 70 อ่ะ เหลืออีกตัวรองสองคู่นะคะ แต่ว่าฟัน 70 ไปก่อน รู้สึกถูกชะตา ผู้ใดมักคู่ใดก็ลองเบิ่งค่ะ แต่แอดว่านะคะ งวดนี้อยากฟันแค่เม็ดเดียวนะคะ เพราะรู้สึกว่า เด่น 10 เด่นล่างแล้วก็ 10 ล่างมันชนกัน แอดกลัวมันมาแค่ตัวเด่นนะคะ กลัวมันจับคู่ประกบคู่ไม่เข้า งวดนี้ไปเบาๆนะคะ ลองเอาไปเทียบกับอาจารย์ที่เพิ่นแม่นๆเบิ่งเด้อค่ะ แอดกลัวประกบคู่มันไม่ใช่นะคะ เพราะว่ามันเคยชนกันอย่างนี้นะคะ 10 ล่างกับเด่นล่างชนกันแล้วมันมาแค่ตัวเด่นค่ะ มาได้แค่ตัวเด่นนะคะ มันไม่มาตัวประกบคู่นะคะ งวดนี้ถือว่าเสี่ยงค่ะ ไม่รู้ว่ามันจะมาได้ไหมนะคะ มาได้ไหม หรือมันจะมาเต็มๆนะคะ หรือมันจะหลุดนะคะ ตัวประกบคู่ ถ้าหลุด ถ้าหลุดมันจะหลุดเป็นเด่นค่ะ ก็คือเด่นล่างจะเข้า เด่นล่างนี้เข้าอยู่แล้วนะคะ มาแน่นอนนะคะ แต่จะกอดคอกันมาไหมนะคะ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างนี่อาจจะไปเป็นหลักหน่วยนะคะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ถ้ามันจะหลุดนะคะ ก็คือมันเข้าเด่นทั้งสองสูตรนั่นแหละค่ะ เข้าทั้ง 10 ล่างแล้วก็เด่นล่างนะคะ แต่ว่ามันจะไปตำแหน่งหลักหน่วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดี วัดดวงวัดใจกันไปวัดวาอารามนะคะ เป็นตะคือบ่นะคะ ถ้าคือก็อัดโลดค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวฟันนี่ให้นะคะ วัดวาอารามนะคะ เดี๋ยวเฮ็ดชุดวัดวาอารามให้แล้วค่ะเนาะ ยังไม่ได้ทำชุดวัดวาอารามค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้ะ